ถ้าคุณเคยดูแบบชิงร้อยชิงล้าน แล้วก็น้าโหน่งน้าเท่งก็จะแต่งตัวแปลกๆมาเราก็ขำกัน พี่หม่ำก็แต่งตัวแปลกๆมาเราก็ขำกัน แล้วก็ไม่สนใจว่าเรื่องแม่งจะเป็นเหี้ยอะไรอ่ะเราก็แค่ดูแล้วก็เอาฮาไปเรื่อยจนจบอ่ะคืออันนี้แม่งเป็นอย่างนั้นเลย ต่างกันตรงที่แม่งไม่ฮาเลิกพูดคำว่ามาตรฐาน Netflix นะเพราะมาตรฐาน Netflix แม่งห่วย ปัจจุบันมีชายไทยหลายแสนคนนะครับมีปัญหาผมร่วงก่อนวัยอันควร ซึ่งปัญหาหลักๆ ต้นเหตุนั้นมาจากฮอร์โมน ดี เอช ที นะครับและหนทางในการป้องกันปัญหาอยู่ในขวดนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่คือ Nutio Plus Volumizing Hair Serum นะครับรวมทุกสารสกัดสำคัญที่ช่วยในการป้องกันลดโอกาสของการผมร่วงและลดฮอร์โมน ดี เอช ที นะครับผลการวิจัยบอกว่าเซรั่มตัวนี้นะครับนอกจากช่วยให้ลดอาการผมหลุดผมร่วงได้แล้วเนี่ยก็สามารถช่วยให้ผมแข็งแรงผมเงาผมสวย ผมมี volume ได้อีกด้วยนะครับ เรียกว่าสารพัดประโยชน์สุดๆเลย และสามารถจิ้มที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อสั่งซื้อได้เช่นกันนะครับผมฝากด้วยสำหรับ Nutio Plus ครับผม ล่าสุดเนี่ยมันมีภาพยนตร์ไทยเรื่องหนึ่งลง Netflix ผมอ่านชื่อหลายรอบมาก เขาชุมทองคะนองชุมโจร มันเป็น ภาพยนตร์ไทยที่ลง Netflix แล้วก็เป็น น้าหม่ำพี่หม่ำของเราเนี่ยเป็นพระเอกเหมือนเดิม ก็คือหนังตลกถูกปะผมไม่ได้คิดอะไรมาก แล้วก็จนมันมีกระแสเรียกว่าคนทำรีวิวมาเรื่อยๆ แล้วก็ เอาง่ายๆคือโดนด่าโดนด่ายับ ซึ่งผมก็รู้สึกว่ามันคงจะแปลกนะ ถ้าอยู่ๆแบบ เป็นหนังไทย Netflix แล้วแบบโหทุกคนชมมันดีมากอะไรแบบเนี้ย คืออาจจะว่าผมแบบอคติก็ได้นะ แต่ว่าผมหนังหนังคุณ Disney Plus หนังมาเวลผมก็ด่า ถ้าแม่ง <laughs> แบบแปลกๆอ่ะ คุณเข้าใจปะผมก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันคือหนังไทยหรือหนังต่างประเทศ หรือหนังฮอลลีวูดหรือหนัง box office อะไรทั้งสิ้นอ่ะ แต่เราดูแล้วแบบมันมีปัญหาในความรู้สึกเราที่เราเป็นผู้รับชม แล้วก็รู้สึกตรงไหนมีปัญหาแล้วก็บ่นแล้วก็วิจารณ์หรือเช็คเรียกว่าด่าไปน่ะนึกออกไหม เพราะฉะนั้นผมว่าหลายคนที่วิจารณ์น่ะรวมถึงตัวผมเองอ่ะก็มันพอมันเป็นหนังไทยคนก็จะมองว่าเฮ้ยคุณแม่งไม่ให้เกียรติหนังไทยบูลลี่หนังไทยอะไรแบบนี้จริงๆก็ไม่ใช่นะ เพราะว่าเราก็วิจารณ์เหล่าเราคนดูเนี่ยก็วิจารณ์กันทุกหนังทุกๆประเทศนั้นเหมือนเหมือนกันนั่นแหละเพียงแต่หนังไทยเราก็อาจจะโฟกัสหน่อยเพราะว่าอะไรมันเป็นชื่อเสียงมันเป็นความภาคภูมิใจของบ้านเราอะนะยิ่งลงแพลตฟอร์มอย่าง Netflix ด้วย แล้วมันมีคำว่ามาตรฐาน Netflix ค้ำคอคุณนึกออกปะ ผมอะไม่ได้คาดหวังอยู่แล้วว่าหนังไทยอะไรมันจะแบบมันจะดีขึ้นมานะเอาผมผมพูดตรงเลยซึ่งคุณก็คงจะด่าผมเพราะว่าตอนคลิปที่ผมพูดเรื่องนี้ผมก็โดนด่าพอสมควรนะก็คือตอนอ่าตอนสงครามส่งด่วนนะ มันเป็นหนังที่ดีเว้ยมันเป็นหนังที่ดีเลยแบบแนะนำให้ดูแบบคนไทยอะไรเงี้ยแต่เอาผมพูดตรงๆว่าถ้า เราเอาต่างประเทศดูอ่ะผมว่าเขาก็รู้สึกว่าเออก็เพลินๆเป็นหนังสนุกเรื่องนึง คุณเข้าใจไหมมาตรฐานของภาพยนตร์อันนี้พูดถึงมาตรฐานของภาพยนตร์นะ มันจะอยู่สมมติว่ามาตรฐานอยู่ตรงนี้ มาตรฐานภาพยนตร์โลกอะอยู่ตรงนี้ มาตรฐานภาพยนตร์ไทยที่ดีอ่ะดีแบบดีเราชื่นชมกันอ่ะ แล้วถ้าให้ทั่วโลกตัดสินนะผมว่ามันก็อยู่ได้ตรงประมาณมาตรฐานนะคุณพอเข้าใจไหมมันมีน้อยเรื่องมากที่ทะลุหลอดขึ้นไป แต่หนังต่างประเทศหรือหนังทั่วโลกมันมีเกินเกินมาตรฐานที่แบบโหดีมาก ในแง่ใดแง่หนึ่งนึกออกไหม แล้วทำไมผมถึงพูดอย่างนี้ได้บอกเฮ้ยเหี้ยมึงเอาหนังต่างประเทศมาตัดสินอะไรเงี้ย ไม่ตัดสินเปรียบเทียบไม่ได้เพราะว่ามันเป็นแพลตฟอร์ม global จริงอยู่เราอาจจะใช้เซิร์ฟเวอร์หรือว่าเป็น template แพลตฟอร์มที่เป็นภาษาไทยอะนะ Netflix อะไรเงี้ยหรือ Disney Plus หรืออะไรก็ตามแต่ว่ามันเป็น global เพื่อนคือคุณเลื่อนไปสองทีอ่ะแม่งก็เจอหนังต่างประเทศแล้วทีเดียวด้วยซ้ำเพราะว่าหนังไทยมันก็ติดติดอันดับกับหนังต่างประเทศแล้วถามว่าทำไม Netflix มันถึงขึ้นอันดับหนึ่ง มันขึ้นอันดับหนึ่งอยู่แล้วก็เพราะว่ามันเอาเกณฑ์ของประเทศเราเป็นหลักว่าขึ้นอันดับหนึ่งในไทยคนไทยมันก็ต้องอยากดูก่อนอันนี้เรื่องปกตินะแต่มันไม่ได้แปลว่ามันดีหรือไม่ดีคุณเข้าใจความหมายไหมมันขึ้นอันดับหนึ่งอยู่แล้วเพราะว่า Netflix เนี่ยมัน เป็นสมาชิกแล้วมันดูเรื่องอะไรก็ได้แล้วมันดูเยอะมันก็ไม่ได้เสียตังค์เพิ่มมันก็เป็นผมผมก็ดูผมก็อยากรู้มันเป็นยังไงแบบที่จะเอามาเล่าให้ฟังนี่ไงนึกออกไหมดังนั้นปรับจูนให้เข้าใจกันก่อนว่าเวลาเราวิจารณ์อะไรเงี้ยมันคือวิจารณ์มาตรฐานเดียวกันหมดผมไม่สามารถแยกได้ ผมแยกไม่ได้ว่าเอออันนี้หนังไทยนะมันวิจารณ์แบบนึงผมก็วิจารณ์ภาพยนตร์อ่ะคือภาพยนตร์เรื่องนึงอ่ะแต่แค่คนไทยทำเท่านั้นเองนักนักแสดงเป็นคนไทย ลง Netflix แต่ถ้าเป็นภาพยนตร์ที่ไม่ลง Netflix อันนี้อาจจะอีกมาตรฐานได้นึกภาพออกปะฉายในประเทศอะไรแบบนี้อันนี้ก็จะอีกอีกเวทีนึงอันนี้คือลง Netflix แล้วก็ ในภาพยนตร์เรื่องอื่นภาพยนตร์อินเดียภาพยนตร์อ่ารัสเซียภาพยนตร์ต่างประเทศใน Netflix อ่ะมีภาพยนตร์ original หลายประเทศมากหลายถ้าคนดู Netflix ประจำจะรู้ซึ่ง Netflix เขาก็จะให้ทุนไปทำ หลายคนพูดถึงมาตรฐาน Netflix ผมจะบอกมาตรฐาน Netflix จริงๆอ่ะมันไม่ได้ดีอยู่แล้วเพื่อน <laughs> หนัง Netflix หลายเรื่องแม่งห่วยอยู่แล้วเอาตรงๆเลยคือแค่ดูได้ไปเรื่อยๆอ่ะเพราะนั้นมาตรฐาน Netflix ไม่ได้ดีนะมาตรฐานความมืออาชีพในการทำงานเขาอาจจะดีแต่ผลงานเมื่อเทียบกับหนังที่อยู่บนโลกใบนี้อ่ะ อาจจะไม่ได้ดีหนังบางเรื่องที่เข้าโรงภาพยนตร์มาแล้วนู่นนี่นั่นแล้วจนมาลง Netflix เนี่ยเปรียบเทียบกับหนัง Netflix Original เนี่ย หนัง Netflix Original แม่งแบบแทบจะสู้ไม่ได้เลยขณะที่บางทีใช้ผู้กำกับเดียวกันด้วยนะ เออหลายเรื่องซึ่งผมขี้เกียจยกตัวอย่างแต่เอาเป็นว่ามาตรฐาน Netflix มันไม่ได้ดีอยู่แล้วแต่ว่ามันก็ควรจะอยู่ในระดับที่ดูได้เขารู้ว่าเขาขายใครเขารู้ว่ามันคือหนังแบบป๊อปคอร์นดูกันในครอบครัวดูที่บ้าน ทุนก็ประมาณนี้ เน้นทำเพื่อหล่อเลี้ยงแพลตฟอร์มแล้วก็ขายซีรีส์เป็นหลัก มีหนังออกมาบ้างให้มันแบบคนที่ Subscriber เนี่ยมีอะไรดูกัน ดังนั้นวันนี้เขาชุมทองคะนองชุมโจร ถ้าใครก็ตามรู้สึกรับไม่ได้ในการที่แบบ เออ เห็นช่องคนไทยวิจารณ์หนังไทยแล้วก็แบบ เออ ต้องมีการว่าติตำหนิหรือด่าที่คุณเข้าใจอ่ะ ตรงไหนก็ตามแล้วรู้สึกรับไม่ได้ รู้สึกไม่ชอบเลย ทำไมต้องด้อยค่าหนังไทยอะไรเงี้ย ผมก็ต้องขออนุญาตเชิญ ผ่านคลิปนี้ไปก่อน เพราะว่าผมมันต้องพูดจริงๆอ่ะ เพราะว่าไม่งั้นมันวิจารณ์ไม่ได้ แล้วก็ใครก็ตามที่ยังอยากจะไปดูเอง อยากจะเลี่ยงสปอยหรืออะไรใดๆก็เช่นกันนะครับ เพราะน่าจะต้องมีเนื้อหา แต่ว่าเอาตรงๆมันไม่ได้สาระสำคัญอะไรนะ จากที่ผมดูหนังมานะ ก็ไม่ได้ถือว่าตัวเองเป็นคนดูหนังมาเยอะแยะ หรือว่าแบบเชี่ยวชาญอะไรนะ แต่ก็เอาผมเปรียบเทียบจากจริตที่ผมรับรู้มาแล้วกัน หลายคนอาจจะรู้สึกว่าผมวิจารณ์ไม่ถูกต้อง ก็เราอาจจะแค่คุยกันคนละภาษา ก็อาคุณอาจจะไม่เหมาะกับการ ดูคลิปนี้เท่านั้นเองนะ ผมก็บอกไว้ประมาณนี้แล้วกันนะ ถือว่าแฟร์ๆนะ ถือว่าผมบอกแล้ว แต่ถ้าใครรู้สึกว่าเออถูกถูกจริตถูกใจตรงกับที่เข้าใจก็แปลว่าเราคุยกันได้ แค่นั้นเองนะ แต่ว่าผมก็พยายามจะเป็นกลางที่สุดแล้ว ไม่ได้อคติอะไรเลย เพราะว่าถ้าอคติผมก็ต้องด่าอย่างเดียวถูกไหม หนังไทยออกมาไงมันก็ต้องด่าก่อนอยู่แล้ว มันได้กระแสด้วย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ มันไม่มีทางสู้หนังอื่นๆในในภาพรวมได้อยู่แล้ว เอาความเป็นจริงเลยอะเพราะว่าอะไรรู้ป่ะ ผมจะบอกให้ คุณรู้ไหมทำไมหนังไทยส่วนมากออกมาแล้วเราสามารถรู้สึกได้เลยว่ามันสู้หนัง ลักษณะใกล้ๆกันในแบบ global ยาก เพราะเขายังหาจุดแข็งไม่เจอเว้ย คุณสงสัยไหมว่าอาหารไทยทำไมถึงสู้อาหารต่างประเทศได้ แต่หนังไทยสู้ยังไม่ได้ อาหารไทยไม่เคยต้องทำตาม สูตรเมนูไหนของต่างประเทศ อาหารไทยทำตามสูตรดั้งเดิม และเป็นสูตรนั้น original ไม่มีที่ไหนในโลก เป็น unique แต่ภาพยนตร์ไทยหลายเรื่อง มีความคล้าย มีความหยิบตรงนู้นมา ตรงนี้มา บางเรื่องรู้เลยว่า โอเค ก็ reference อาจจะมาจากเรื่องนั้นเรื่องนี้ เป็น world setup แบบนี้ มันก็เลย สู้ยากด้วยความที่เราแค่หยิบมา แต่ว่า กระบวนการผลิตทีมงาน ไม่ต้องพูดถึงทุนนะ เอาบุคลากรเนี่ย มันคนละระดับฝีมือประสบการณ์กัน เอาง่ายๆแบบนี้ ภาพยนตร์เรื่องเขาชุมทองคะนองชุมโจรเนี่ย จัดทำโดยผู้กำกับที่เคยทำเมอร์เดอเหลอเมอร์เดอเหลอผมชอบนะ ชอบสีชอบสันชอบความแบบพี่หม่ำอะไรเงี้ยนะถือว่าเป็นเรื่องที่คนไทยเออควรจะดูสักครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยแต่ถามว่าภาพรวมมันมันสมบูรณ์ perfect หมดไหมในหนังสไตล์เดียวกันหนังสไตล์เมอร์เดอเหลอเนี่ยมันจะมีคล้ายๆกันเหมือนผมไม่แน่ใจแบบมันถือว่าเป็นคล้ายๆแบบ Knife Out อะไรอย่างนี้ได้หรือเปล่านะแต่ว่ามันยังไม่ถึงขั้นนั้นแต่ถามว่าดีไหมถือว่าเนี่ยผมถึงบอกว่าโอเคดีสำหรับคนไทยดูก็ถือว่าใช้ได้แต่ว่าถ้าต่างชาติดูผมว่าอาจจะเฉยๆนึกภาพออกไหมเพราะถ้าเกิดเขาดูหนังสไตล์นี้มาเยอะๆอะเขาชุมทองคะนองชุมโจรเนี่ย มันมีสิ่งที่ ประหลาดมากซึ่งผมแบบรู้สึกว่าเฮ้ยผู้กำกับคนนี้ทำเหรอวะตอนแรกผมดูแล้วก็ ผู้กำกับคนนี้ทำจริงเหรอวะทำไม มันดูไม่เหมือนเลยอะผมพูดตรงๆหลังจากผมดูจบนะเว้ยแล้วแบบเออผมเวลาผมดูหนังหรือทำอะไรที่มันต้องจ่ายเวลาไปแล้วผมก็จะต้องเอามาทำเป็นคลิปวิดีโออะ ผมต้องเขียนสคริปต์เวลาทำงานผมต้องเขียนสคริปต์มาหน้านึงแล้วก็โอเครู้ว่าต้องพูดอะไรบ้างอะไรเป็นยังไงภาพยนตร์ในหลักการผมส่วนมากผมก็จะมีข้อดีข้อเสียบอกความรู้สึกนู่นนี่นั่นแบบที่หลายๆคลิปเคยทำอะนะ เขาชุมทองคะนองชุมโจรเนี่ยคือผมเขียนสคริปต์ไม่ไม่ถูกเลยอะคือผมไม่รู้ความรู้สึกหลังดูเป็นยังไงอะ ความรู้สึกหลังดู ไม่มีว่ะไม่มีความรู้สึกอะไรเลยอะผมไม่มีความรู้สึกอะไรเลยหลังดูจบแบบก็แค่รู้สึกเออจบแล้วจะได้เสร็จสักทีอะไรแบบเนี้ย ผมไม่รู้สึกว่ามันมันมันรู้สึกอะไรเลยได้ความรู้สึกอะไรกลับมาโกรธเกลียด หนังโคตรห่วยเลยอะไรเงี้ยมันไม่มีเลยอะมันไม่มีความรู้สึกอะไรแบบนั้นเลยมันบอกไม่ถูกเลยว่ามันคืออะไรอะ คือมันมีความว่างเปล่ามากมันมีความที่ ผมรู้สึกว่าก่อนดูกับหลังดูอะแม่งไม่ต่างกันเลยอะ สิ่งเดียวที่ต่างก็คือโอเคเราได้ เรารู้สิ่งที่เกิดขึ้นในภาพยนตร์แล้วก็เอามาถ่ายทอดได้บ้างอะ หลายคนอาจจะงงนะว่ามันคืออะไรวะก่อนดูกับหลังดูไม่ต่างกันคือ คือมึงจะดูหรือไม่ดูก็ได้อะ มึงดูไปก็ไม่ต่างจากก่อนที่ไม่ดูอะสิ่งที่คุณอาจจะหงุดหงิดคือแค่เสียเวลาตอนนั้นไปอะคุณพอเก็ตภาพปะ ไม่อยากจะพูดอย่างนี้เลยนะเว้ยแต่ว่ามันมันเป็นอย่างนั้นจริงๆคือผมไม่กล้าแนะนำให้ใครดูด้วยซ้ำอะ คือมึงอาจจะโกรธกูได้เลยอะคือหนังเรื่องนี้หลายคนก็วิจารณ์ไปในเรื่องแบบการถ่ายทอดความสมจริงอะไรซึ่งเอาจริงแล้วผมแม่งไม่แคร์เลย มันเป็น set up ของแบบ ความตลกผมดูก็รู้ว่ามันเป็นหนังตลกแบบตลกแบบกลาดเกลื่อนที่มีอยู่ในหนังไทยปัจจุบันน่ะทั้งเข้าโรงบ้างหรือว่าลง Netflix เองก็ตามซึ่งเขาก็ไม่ได้ผิดอะไรนะเขาก็ขายกลุ่มที่คงมีคนดูอ่ะผมก็ไม่รู้ว่ามีหรือเปล่าแต่ว่า Netflix แม่งก็ให้ตังค์จังเลยอ่ะแม่งก็คงมีอ่ะมั้งแต่ผมไม่ดูไงแต่เรื่องนี้ผมดูเพราะว่าผมเอ่อเป็น เอฟ ซี พี่หม่ำอันนี้พูดตรงๆเลยนะผมติดตามพี่หม่ำใน YouTube เอ่อช่องอะไรนะ มัมกับมัมอ่ะเออผมใช่ป่าวะไม่รู้อ่ะหรือช่องลูกสาวแกเนี่ยแหละไปเกี่ยวกับทำอาหารที่ผมดูผมเพลินมากสนุกมาก แต่ทำไมพี่หม่ำในหนังอ่ะแม่งไม่สนุกเลยอ่ะ มันไม่ใช่ว่าเพราะเขาเล่นบทจริงจังนะเว้ยเพราะว่าความจริงจังในหนังแม่งไม่มีเว้ย ในหนังไม่มีความจริงจังเหี้ยอะไรเลย โคตรเสียดายพี่หม่ำในรายการชิงร้อยชิงล้านพี่หม่ำในรายการอ่าของ Workpoint พี่หม่ำใน YouTube แม่ง ธรรมชาติแล้วก็ รู้สึกตลกสนุกมีความสุขที่ได้นั่งดูแกเครียดๆอะไรมาผมรู้สึกดีหมดเลยนะผมแบบเออเครียดๆอะไรมานั่งดูพวกพี่หม่ำนั่งดูพวกแก๊งพี่แจ๊ดแก๊งเอ่ โจ๊กเกอร์อะไรพวกเนี้ยมันเป็นความการผ่อนคลายสั้นๆที่ดีของผมมากเลยเพราะว่าเรารู้เลยว่าเราดูแบบไม่เอาสาระ ซึ่งในเนี้ยมันมันมันเกือบจะเป็นอย่างนั้นเว้ยซึ่งถ้ามัน direction มันชัดเจนว่ามันจะเอาอย่างนั้นน่ะมันก็โอเคนะแต่มันไม่เป็นทักสักทางนึงเลย มึงจะเป็นขนมหวานก็ไม่เป็นอ่ะมึงจะเป็นของคาวก็ไม่เป็นมึงจะเป็นก๋วยเตี๋ยวก็ไม่เป็นเป็นต้มยำก็ไม่เป็นผมไม่รู้ว่าหนังเรื่องนี้เป็นอะไรเลยอ่ะ เส้นเรื่องหลักง่ายๆของหนังเรื่องนี้ซึ่งสามารถเล่าจบได้อาจจะแค่ประโยคเดียวคือเป็นแก๊งโจรกลุ่มหนึ่งที่พยายามต่อต้านกลุ่มทหารญี่ปุ่น โดยการที่ก็ไปขโมยทองซึ่งก็ขโมยแค่แบบเหมือนจะเอาเงินมาแจกชาวบ้าน แล้วในกลุ่มโจร ก็จะมีเรื่องรักสามเศร้าของตัวพี่หม่ำเองแล้วก็ตัวในแก๊งโจรเอง แล้วก็ใส่ความตลกเข้าไปแค่นี้เลย มีแค่นี้จริงๆไม่ได้มีเรื่องแบบกู้ชาติ เอ่อญี่ปุ่นมันจะมาอะไรเงี้ยผมรู้เขาใส่พยายามใส่เรื่องความกู้ชาติแต่มันมันไม่เกี่ยวเลยมันแบบ กูไม่รู้สึกถึงความกู้ชาติอะไรเลยเพราะว่าเราไม่เห็นคนญี่ปุ่นทำอะไรคนไทยเลย คนญี่ปุ่นก็เข้ามาแล้วก็เออมาขอผ่านทางสร้างทางรถไฟใช่ปะ ผมเอาในหนังนะไม่เอาเรื่องจริงนะ ในหนังก็มีรถไฟแล้วแล้วคนญี่ปุ่นก็มาอยู่ร่วมกับคนไทย ใช้รถไฟ แล้วก็ อ่ะหนังก็เล่าว่ากลุ่มโจร พี่หม่ำเนี่ย ที่มีหลายๆคนเนี่ยก็จะต้องมาปล้น มาขัดขวางก่อกวนปล้นเพื่ออะไร ปล้นก็เพื่อมาเอาตังไปแจกคนจนซึ่งเราไม่เคยเห็นเลยว่ามึงเอาไปแจกตอนไหน เราเห็นแค่ในแคมป์คือมันจะมีแค่ซีนในแคมป์ที่เห็นว่าเป็นแคมป์แบบเหมือนแก๊งลูกเสืออยู่ในป่าก่อกองไฟแล้วก็เป็นกลุ่มโจรซึ่งไม่พูดถึงโจรคนอื่นเลยนะมันจะมีจะมีเอ็กซ์ต้าเดินไปเดินมาแต่ว่าเราก็เห็นแค่กลุ่มตัวละครหลักๆมีกี่คนนะ สี่ห้า คนเนี่ยแหละไม่เห็นการปล้นจริงๆจังๆมีตอนเริ่มตอนเดียวแล้วพวกญี่ปุ่นก็พูดกันว่าเนี่ยไอ้พวกนี้มันเป็นใครนะก็หัวกับตำรวจไทยว่าให้จับให้ได้อะไรแบบเนี้ยแล้วตอนหลังก็คือไอ้แก๊งนี้ก็จะไปปล้นทองถามว่าปล้นทองเพราะว่าจะช่วยชาติไหมมันก็ไม่ได้ช่วยชาติด้วยเพราะว่าไอ้ทองนี่ก็ทองของญี่ปุ่น เข้าใจไหมถ้าญี่ปุ่น แบบจับคนไทยเอาไปเป็นทาสสร้างทางรถไฟอะไรสมมุติอย่างนั้นอ่ะ แต่เป็นว่าในหนังเราไม่เห็นความเป็นอันตรายของญี่ปุ่นเลย ผมไม่เห็นเลยว่าญี่ปุ่นเป็นอันตรายตรงไหน จริงๆอ่ะอันตรายคืออีแก๊งพี่หม่ำเนี่ยเป็นภัยกับเรื่อง ไม่รู้มีทำไม ญี่ปุ่นคืออยู่ของมันเฉยๆแล้วเขาก็ขนทองมึงไปปล้นทองเขานะ อันนี้ตัวตัวร้ายของเรื่องจริงคือแก๊งพี่หม่ำนะ คุณเข้าใจปะ ตลอดเรื่องเขาเรียกว่าโจรโจรเขาใช้คำสำคัญมากคือมึงเป็นโจรเป็นโจรเหมือนแบบเป็นโจรแบบพยายามจะให้โจรมันดูเท่เหมือนเรานึกถึงโรบินฮูด อะไรแบบนี้แต่คือผมยังไม่เห็นการเป็นโจรเลยอ่ะเหี้ย การเป็นโจรคืออะไรว่ามีปืน ก็มีปืนควักออกมายิงเฉยๆ ถ้าคุณเคยดูแบบชิงร้อยชิงล้านแล้วก็ เวลาแบบคุณเคยเห็นตอนที่เขาจะเล่นละครกันปะทุกๆสัปดาห์มันจะมีเรื่องมีเปลี่ยนมามีไซอิ๋วบ้างมีเปาวุ้นจิ้นบ้างบางตอนมีโดเรมอนแล้วก็เอ่อน้าโหน่งน้าเท่งก็จะแต่งตัวแปลกๆมาเราก็ขำกันพี่หม่ำก็แต่งตัวแปลกๆมาเราก็ขำกันแล้วก็ไม่สนใจว่าเรื่องแม่งจะเป็นเหี้ยอะไรอ่ะเราก็แค่ดูแล้วก็เอาฮาไปเรื่อยจนจบอ่ะ คืออันนี้แม่งเป็นอย่างนั้นเลย ต่างกันตรงที่แม่งไม่ฮา มีฮาไหมมีบ้างแต่แบบ มันน้อยมากอ่ะคือมึงดูชิงร้อยชิงล้านมึงดูไอ้ไอ้โจ๊กเกอร์ของพี่แจ๊สอ่ะกับพี่บอลอ่ะเอออันนั้นขำกว่า <laughs> จริงๆขำกว่าเยอะเลยถ้าจะเอาฮานะผมนึกบอกว่าผมไม่รู้ว่าผมดูทำไมเลยอ่ะผมไม่รู้จะให้พวกคุณดูทำไมเลยอ่ะมันฮาก็ไม่ได้ฮาด้วย ได้ความสนุกมันก็ไม่สนุกด้วยแอคชั่น แอคชั่น คือมันเรียกแอคชั่นได้เปล่าผมไม่รู้อ่ะ มันเป็นยิงแบบเวลาฉากยิงกันก็แบบออกมายิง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 แบบยิงสเปะสปะแบบไม่ได้ลุ้นไม่ได้อะไรก็ฉากแอคชั่นเนี่ยแม่งทำห่วยกว่าหนังสักประมาณสิบปีที่แล้วอีกอะ มีแอคชั่นเดียวที่ผมรู้สึกว่าใช้ได้คือตอนเริ่มเรื่องที่เป็นไอคนที่ชื่อดำ ที่แม่งแบบ ใช้มีด เปาะเปาะเปาะปะมาแบบ ซี คิว ซี กับพวกทหารญี่ปุ่น น่าจะเป็นฉากเดียวนอกนั้นคือไม่รู้มีทำไม ไอ้เหี้ยนี่มันไม่ใช่ฉากแอคชั่นด้วยซ้ำอะสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่ได้ดาวน์โหลดสามก๊กไร้พ่ายนะครับรีบกดดาวน์โหลดได้เลยง่ายๆที่ลิงก์ทางด้านล่างนะครับดาวน์โหลดฟรีเล่นฟรีทุกระบบไม่ว่าจะเป็น iOS หรือว่า Android นะครับถ้าใครที่เล่นมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับผมขอแนะนำเพจสามก๊กไร้พ่ายของ Facebook นะครับให้ทุกคนกดติดตามไว้นะครับเพื่อติดตามข่าวสารทุกๆอย่างของทางสามก๊กไร้พ่ายและ อี เอ็กซ์ อี นะครับเขามีของรางวัลมีกิจกรรมมีของแจกมากมายทุกๆวันภายในเพจนะครับอย่าลืมเข้ามากดติดตามนะครับจิ้มที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อดาวน์โหลดสามก๊กไร้พ่ายกันเลยครับผมตัวละครทุกตัวทุกคนมันเป็นมีกลิ่นของความแบบเจ็ดประจันบานคือผมเป็น เอฟ ซี เจ็ดประจันบานชอบมากนะตอนนั้นนะถึงขั้นที่แบบซื้อกางเกงแดงมาใส่ ซื้อกางเกงแดงใส่ไปโรงเรียนอะ เออกางเกงแดงเชือกกล้วยอะ เพราะแม่งสนุกมากตอนเจ็ดประจันบานไอ้ที่เรื่องนี้เทียบอะไรเจ็ดประจันบานไม่ได้เลยเจ็ดประจันบานก็ฮา แต่มันฮาถูกเวลาแล้วก็มันก็มีแอคชั่นอะไรแบบเนี้ย ทุกตัวมันจะมีเขาเรียกว่าชุด skill อุปกรณ์อยู่เรียกว่าเหมือนทุกตัวเหมือนเป็นฮีโร่พี่หม่ำก็จะเป็นใช้ขวานใช้ขวานเก่งเออเป็นแบบเรียกว่าเหมือนแก๊งขวานซิ่งมีขวานประจำตัวแล้วก็จะมีแบบ มุกแบบประมาณว่าเหมือนเสกขวานออกมาจากแขนได้แล้วเฟี้ยงซึ่งผมโอเคนะ คือถ้ามึงจะไม่สมจริงไม่ต้องสมจริงก็ได้เหมือนเราดูฮิบิโนฮาเลลูยาที่แม่งควักไม้เบสบอลมาจากกลางหลังอ่ะเฮ้ยถ้าจะมาเวไม่สมจริงไม่ต้องสมจริงไปเลยแบบอยู่ๆพี่หม่ำก็เรียกขวานมาจากไหนก็ได้เสมอแล้วก็มาเฟี้ยงใส่อย่างเงี้ย ไม่มี มีแค่ฉากแรกๆที่โชว์แล้วก็นิดๆหน่อยๆที่เกี่ยวกับขวาน ต่อมาไอ้ดำที่ผมบอกเนี่ยแม่งก็แบบเป็นลักษณะเหมือนเป็นสายแบบสายมีดมีคุไน แต่แม่งใช้ฉากเดียว หลังจากนั้นก็ยิงปืน ไม่รู้มีทำไมงงมากเลยเฮียผมถึงบอกว่า ผู้กำกับมีจริงๆเหรอวะเรื่องนี้แม่งเหมือนไม่มีผู้กำกับเลยอ่ะเหมือนประมาณว่าได้บทมาประมาณนี้แล้วก็เป็นกลุ่มนักเรียนกลุ่มนึงที่แบบเอออ่ะเอามึงจะเล่นไงอ่ะอ่ะเอาเดี๋ยวกูแสดงอย่างนี้นะอ่ะกล้องกล้องถ่ายแบบเหมือนไม่มีใครคุมเฮียอะไรเหมือนใครอยากจะทำอะไรก็ทำอ่ะ ยาดาเป็นผู้หญิงคนนึงในกลุ่มตอนเริ่มมาเขาจะโหนสลิงแล้วยิงแบบธนูโชโชโชก็ผมก็นึกว่า skill คงจะเกี่ยวกับความแม่นอะไรแบบนี้ใช่ไหมไม่มี <laughs> ไม่มีเหมือนกันก็ไม่ได้แม่นอะไรก็ถึงเวลาจนตัวต่อสู้ก็ไม่ได้โชว์อะไรก็วิ่งไปวิ่งมา อีกตัวหนึ่งคือเป็นแบบสไตล์หล่อสไตล์หล่อแบบหล่ออ่าปืนคู่มันชื่ออะไรผมจำไม่ได้ละ แต่มันเป็นคนชื่อแบงค์มั้งชื่อน้องแบงค์ทิติมั้งเป็นคนเล่น ก็เป็นสายแบบหล่อๆมีเสน่ห์นิดนึงซึ่งโอเคมันก็เป็นตัวละครที่กลมกล่อมในคนนึงแข็งแกร่งคนนึงเป็นผู้หญิงคนนึงมาหล่อๆใช่ไหม มันก็ไม่ได้มี skill แบบยิงแม่นอะไร ยังไม่เข้าใจ position ของการแบบ create ตัวละครเหล่านี้ออกมาประโยชน์ของมันคืออะไรยังไม่ไม่รู้มีทำไมนอกจากอย่างที่ผมบอกว่ามันเหมือนเราดูแบบชิงร้อยชิงล้านตอนกลางวันอะเหมือนเราดูเอ่อตลกหกฉากตอนบ่ายอะที่แบบมันก็ไม่ต้องสนเนื้อเรื่องอะไรแล้วเราก็ดูเอาเพื่อจะรอฮาอย่างเดียวอะจริงๆเว้ย เออคือไอ้ดีไซน์พวกนี้แม่งไร้สาระแต่มีตัวละครตัวนึงที่ผมชอบซึ่งจริงๆตอนแรกผมนึกว่า ผมจะไม่ชอบนะผมคิดว่าไอ้นิกกี้แม่งได้เล่นหนังอีกแล้ววะคือแบบเขาก็รู้จักคนเยอะนะเขาก็ได้เล่นตลอดใช่ไหมแต่ปรากฏเรื่องนี้นิกกี้เล่นดีว่ะเวลาที่ผมดูนิกกี้เนี่ยมันค่อนข้างเป็นธรรมชาติว่ะมันเหมือนนิกกี้ตัวจริงเวลาเราดูใน YouTube อ่ะเออในนั้นเขาก็เล่นอย่างนั้นเลยเว้ยแล้วก็การความฮาความบ้าบอของมันอ่ะ เออโอเคผมก็รู้สึกว่ามันก็ดูเป็นอะไรที่แบบ เป็นจังหวะพักสายตาดีในขณะที่ฉากอื่นผมผมไม่ get อะว่ามันมันเล่าทำไมอะ ขอโทษด้วยนะที่อาจจะเล่าแล้วแบบไม่ค่อยมีโครงสร้างอะไรเลยให้คุณพอเข้าใจตามเพราะว่าไอ้เหี้ยหนังมันเป็นอย่างนี้จริงๆ ทั้งหมดเนี่ยเรื่องราวแม่งเกิดที่ภาคใต้ ทุกคนมันจะพูดภาษาใต้กันเว้ย คือผมไม่ได้เป็นคนใต้นะแล้วก็ไม่ค่อยคลุกคลีกับคนใต้มีเพื่อนๆเป็นบ้างแล้วก็เคยได้ยินเขาพูดกันอะ คือผมก็ยังรู้สึกว่าสำเนียงใต้ในหนังแม่งแปลกๆว่ะ แล้วผมก็ไปหา คอมเมนต์แบบคนใต้หรือไปถามพี่ๆที่เป็นคนใต้อะเออทุกคนแม่งบอกว่าแปลกจริง ซึ่ง มันก็เป็น ตัวละครอะ ทุกตัวเขาไม่ได้เป็นคนใต้ใช่ไหมดาราบางคนอะต้องพูดใต้เพราะว่า set up มันอยู่ภาคใต้ไอ้ที่เรามานั่งพูดใต้กันแล้วก็ผมก็ไม่รู้มันยากง่ายในการฝึกสำเนียงให้มันดีนะแต่ว่า มันก็แปลกๆอ่ะมันเลยมันแล้วมันต้องคุยกันทั้งเรื่องถูกปะมันก็ตลกอ่ะผมนึกบอกมันมันไม่ไม่ไม่จับจับแก่นอะไรไม่ได้เลยเอาความเอาความใต้ก็ก็แปลกๆความเป็นทีมก็ไม่รู้มีทีมทำไมงงๆ ไอตัว character นักแสดงก็ประหลาดประหลาดความตลกก็ไม่ตลกอีกแอคชั่นก็ดูเอาสนุกไม่ได้อีก ซี จี ซี จี เนี่ยไม่ต้องมีดีกว่า ซี จี เหี้ยมาก ซี จี คือละครเลยเพื่อน ซี จี คือละครดีนะที่แม่ง ตัด green screen ออกทันอ่ะไม่หลุดออกมา ผมไม่รู้ว่ามันงานรีบแล้วแบบทีม ซี จี ทำไม่ทันแล้วก็เลยต้องเอาแบบเหมือนเด็กฝึกหัดเด็กยกกองมาตัดหรือเปล่านี่ผมขอโทษนะถ้าเป็นคนทำงานจริงๆแล้วแบบผมเข้าใจว่าทำงานมันเหนื่อยอะไรอย่างเงี้ยแต่คือผลงานออกมาแบบเนี้ยคุณดูงานตัวเองคุณ happy เหรอวะ ถามจริงๆ ผมตัดงานโง่ๆอยู่คนเดียวเนี่ยไอคลิป YouTube พวกเนี้ย เวลาก่อนลงผมนั่งดูแล้วดูอีกหรือลงไปแล้วแล้วผมมาดูย้อนแล้วแบบตรงไหนไม่ดีผมยังเซ็งเลย ผมยังอยากจะขอโทษคนดูเลยว่าไอ้เหี้ยมันกูตัดเหี้ยอย่างงี้วะ อันนี้มึง มาตรฐาน Netflix ส้นตีนเถอะ เลิกพูดคำว่ามาตรฐาน Netflix นะเพราะมาตรฐาน Netflix แม่งห่วย แต่อันเนี้ยแม่งต่ำกว่ามาตรฐาน Netflix อีกอ่ะมันมันไม่ได้อ่ะมันไม่ควรจะ ไอ้เหี้ย Netflix อ่ะกูจ่ายเดือนละห้าร้อยนะเว้ยผมไม่โทษนักแสดง จริงๆในเรื่องนี้และผมเห็นใจนักแสดงด้วยเพราะว่าผลงานแบบนี้มันจะติดตัวเขาอะ แต่คนที่ Final Cut ปล่อยให้ออกมาคือ ต้องรับผิดชอบไอ้เหี้ยมันนี่มันมันงานอะไรวะเนี่ย สุดท้ายคุณรู้ป่ะปัญหาใหญ่ๆของเรื่องเขาชุมทองคะนองชุมโจรคืออะไร นอกจากทั้งหมดที่ผมพูดมาตลอดยี่สิบกว่านาที ปัญหาใหญ่ๆของแม่งเลยคือ เราหาเหตุผลที่เราจะดูเรื่องนี้ไม่ได้เลยเว้ย อย่างบางเรื่องต่อให้เหี้ยแค่ไหนเนี่ยอะแอคชั่นมันเนื้อเรื่องห่วยชิบหายก็ดูได้อ่ะบางเรื่อง ซี จี สวยแต่เนื้อเรื่องไม่มีเหี้ยอะไรไม่ได้เรื่อง บางเรื่องนักแสดงเล่นดีแต่ก็ เนื้อเรื่องก็ไม่ได้สนุกอะไรอ่ะบางอันเนื้อเรื่องดีแต่เกียร์ ซี จี ห่วยมาก หรือมันมีอะไรให้ดูให้ลุ้น ให้เราลุ้นตามเออเอาเอาใจช่วยนางเอกพระเอกหน่อยว่าต่อให้แบบฉากอะไรมันจะห่วยผมจำได้ย้อนกลับไปหนังพี่โขมอย่างเอ่อขุนพันธ์ ซี จี ไม่ได้ดีนะขุนพันธ์ อย่างฉากรถไฟที่หั่นครึ่งอ่ะโอ้โหอันนั้นหนักเลย แต่ถามว่ายังรู้สึกเอออยากดูต่อเออ ซี จี ตรงนี้แม่งไม่ไหวเลยว่ะพี่โขมแต่ว่าเออเออดูต่อได้อยากดูว่าเป็นไงวะเฮ้ยเสือดำแม่งใช้พลังไงวะแล้วขุนพันธ์ไปไงต่อวะอะไรเงี้ยยังอยากดูยังอยากดูให้จบอ่ะ แต่อันเนี้ยผมสารภาพผมดูสามวัน คือผมดูไม่จบ ผมดูประมาณสี่สิบนาทีแรกผมรู้สึกว่า คือกู สุดท้ายตัดสินใจปิดหยุดไว้ก่อนแล้วไปเล่นเกมคือผมแบบไม่ค่อยยอมให้อะไรมาแย่งเวลาผมไปนะผมไปเล่นเกมผมไปทำคลิปผมไปดูหนังอื่นอะไรอย่างงี้ดีกว่า ผมรู้สึกว่าพอก่อนแล้วแบบแม่งเสียเวลาทำอย่างอื่นมากผมก็เลยไปทำก่อนแล้วผมกลับมาดูอีก แล้วเพื่อนก็เห็นเพื่อนเล่นเกมเวลาผมนั่งดูเนี่ยจอ Discord มันจะอยู่เฉียงๆข้างล่างใช่ป่ะผมเห็นโอ้โหเพื่อนเล่นกันตี้มันเลย ไม่ไหวหยุดก่อนไปเล่นเกมก่อน เสร็จค่อยมาดูต่อจนจบ เชี่ย หนังเรื่องนี้เขาพยายามมาใส่ดราม่าด้วยรักสามเศร้า ตัวพระเอกหรือพี่หม่ำหรือเขาชื่อโกวาเนี่ยในเรื่องเนี่ยเป็นโจรเนี่ย รักกับเมียคือพี่นัท มีเรียใช่ไหมแล้วก็ประมาณว่าหนีตามกันมาท้องมีลูกมีอะไรก็ว่าไปสุดท้ายก็คือโดนตำรวจแย่งไปแล้วก็จับโกวาเข้าคุกนะแย่งเมียพระเอกไปเป็นเมียแล้วก็ผ่านไปเป็นสิบปีกลับมาเจอกัน ก็ยิงกันมีการฆ่ากันคนนั้นบังกระสุนให้ จริงๆมันต้องดราม่าเพราะว่ามีคนตายบวกกับไอ้คนไอ้ที่ผมบอกอ่ะไอ้ในไซส์ของแก๊งโจรอ่ะก็ดราม่าก็รักสามเศร้าเหมือนกันอียาดากับอีคนชื่อไอ้ดำที่แม่งล่ำๆแล้วก็ไอ้แบงค์ทิติที่แม่งผมบอกเป็นตัวหล่อๆอ่ะก็รักสามเศร้ากันอีผู้หญิงชอบน้องแบงค์น้องแบงค์ไม่ชอบน้องแบงค์ไปชอบลูกสาวโกวา ส่วนอีดำก็รักอีผู้หญิงนี่แล้วสุดท้ายก็แบบรักสามเศร้าตายแทนกันอะไรแบบนี้ เออระหว่างที่รักสามเศร้านัวเนียนัวเนียกันก็มีการสูญเสีย คือผมรู้ว่ามันควรจะดราม่า เนี่ยผมถึงบอกว่าการที่มันไม่เอาอะไรเลยอ่ะหนังมันไม่เอาอะไรเลยคือจริงจังบางส่วนก็ไม่ด้วยมันเอาเล่นหมดเลยมันทำให้ผมดูแล้วแบบ อ๋อตายเหรอ อืมตายแล้วไง แล้วผมก็คิดเลยกระสุนมันจะเด้งออกมาเปล่าวะ เพราะเพราะอะไรเพราะมึงเล่นมึงเล่นทั้งเรื่องเลยอ่ะผมมันไม่มีจุดที่เอาจริงจังเลยนะเว้ยทุกคน ไม่มีจริงจังเลยคือถ้าเรื่องนี้แบบสมมุติว่าฟันแขนขาดแล้ว แขนงอกออกมาได้หรือหยิบแขนมาต่อแล้วก็สู้สู้ต่ออะไรเงี้ยผมก็เชื่อนะ เพราะมันไม่เอาอะไรเลยอ่ะมันไม่เอาจริงจังเลยอ่ะแบบปืนยิงแล้ว ตายสักพักฟื้นขึ้นมาคุยกันต่อแล้วลงไปตายใหม่แบบแบบในหนังตลกอ่ะ ผมคิดเลยไอ้เหี้ยตอนจบเรื่องโกวามตาย โดนยิงตายมันจะมีแบบลุกขึ้นมาปะวะลุกขึ้นมาเหมือนคุยก่อนเล่นมุกก่อนแล้วก็เออลงไปตายใหม่แบบแบบในพวกรายการตลกอ่ะคุณเคยดูปะ มันคือแบบเราหาความจริงจังไม่ได้ทั้งเพราะฉะนั้นเนี่ยน้ำหนักของ อะไรก็ตามดราม่าแอคชั่นคนตายคนเศร้าดราม่าทุกอย่างมันเบาไปหมดเลยเพราะว่ามันไม่มีความจริงจังในบทบาทอะไรเลยดราม่าจะเกิดขึ้นได้คนต้องเชื่อก่อนว่าไอ้สิ่งนั้นน่ะมันจริง แต่เขาไม่เอาอะไรจริงเลยอ่ะไม่จริงจังอะไรในเรื่องราวของการเล่าเลยมันทำให้ดราม่ามันแบบไม่มีความหมายเลยอ่ะมันไม่มีต้องเล่นก็ได้ผมไม่รู้สึกเลยว่าเออรักอะไรกันเป็นยังไงอ่ะแล้วแล้วแล้วมันจะต้องเศร้าเรื่องอะไรโดนแย่งเมียเพราะว่ามึงไม่ได้จริงจังอะไรอ่ะ มึงแย่งโดนแย่งจริงเปล่าหรือสุดท้ายมึงจะไปอยู่กันสามคนผัวเมียไหม คือแม่งเป็นไปได้หมดเลยเพราะว่ามึงไม่เอาอะไรเลย เราเหมือนดูแค่ให้จบอ่ะ เฮ้ย ขอให้ทุกคนดูหนังฟังเพลงดูซีรีส์เล่นเกมอย่างมีความสุขนะครับแล้วก็รักษาสุขภาพกันมากๆด้วย สุดท้ายนี้สนับสนุนผมง่ายๆด้วยการกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกุ๊กกิ้งกิ้งทางด้านล่างนี้นะครับแล้วไว้เจอกันใหม่ อี พี ถัดไปของ TALK CONTROL นะครับสำหรับวันนี้ผมตอง TALK CONTROL ไปก่อนครับบ๊ายบาย สำหรับเพื่อนๆที่ต้องการจะเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัว TALK CONTROL นะครับก็สามารถกดสมัคร Membership กันมาได้เพื่อนๆจะได้รับสิทธิพิเศษในการดูคลิปวิดีโอก่อนใครจะได้อาวุธสุดเท่ติดหลังชื่อไม่ว่าจะเป็นดาบเลเซอร์ดาบปราบมารดาบสายฟ้าและอาวุธระดับสุดท้ายอย่างไม้กอล์ฟติดไฟสามารถมีชื่อระดับพิเศษในกลุ่ม Discord เพื่อบอกว่าคุณเป็น Membership ของช่องและมีสิทธิ์แสดงความคิดเห็นพูดคุยกับผมในการนำเสนอคลิปวิดีโอถัดๆไปเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในการอัปเดตข่าวสารแห่งโลกวิดีโอเกมไม่เอาการยัดเยียดไม่เอาการเมืองรักในวิดีโอเกมในแบบที่มันเคยเป็น TALK CONTROL ยินดีต้อนรับครับผม